สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมารีวิวผิวคุณผู้ชายให้ดูกันนะคะ นี่ค่ะ ผิวผู้ชายนะคะที่ไม่เคยดูแลอะไรเลยนะคะ ฝ้าขึ้นนะคะ แล้วก็มีทั้งความแห้งก้านหยาบนะคะ เพราะไม่เคยบำรุงครีมอะไรเลยนะคะ แล้วก็ทำงานก็คือส่งของขี่รถตากแดดนะคะ ก็มีฝ้านะคะ ทั่วใบหน้านะคะ ฝ้าที่กำลังเริ่มขึ้นนะคะ แล้วก็รูขุมขนผิวหยาบก้านมากนะคะ ผิวหน้าหมองคล้ำเนาะ อันนี้ก็เป็นชุดที่เราใช้ให้เขาเป็นประจำนะคะ ก็คือจะลงครีมผักกับเซรั่มเสาวรสนะคะ อันนี้ใช้มาสักพักหนึ่งนะคะ ก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงนะคะ ผิวจะดูอิ่มน้ำขึ้นนะคะ ผิวนุ่มชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็ผิวกระจ่างใสขึ้นนะคะ แล้วก็รอยฝ้านะคะ ก็จะจางลงนะคะ นี่เลยนะคะ มาดูเซตที่ใช้เป็นประจำนะคะ ก่อนอื่นเลยก็จะมาเช็ดโทนเนอร์นะคะ โทนเนอร์ตัวนี้นะคะ จะช่วยเปิดผิวนะคะ ให้พร้อมรับกับครีมบำรุงนะคะ นี่เลยเช็ดทำความสะอาดผิวเคลียร์ผิวก่อนนะคะ ให้ครีมที่เราจะบำรุงลงไปอ่ะเข้าไปซึมเข้าผิวได้อย่างล้ำลึกเนาะ แล้วก็รูขุมขนนะคะ จะกระชับลงนะคะ รูขุมขนจะเล็กลงเนาะ แล้วก็สำหรับใครที่เป็นสิวก็จะช่วยฆ่าเชื้อสิวได้อย่างดีนะคะ พวกสิวแม้กระทั่งสิวเซียนนะคะ ทุกคนก็ช่วยได้เนาะ ก่อนอื่นแล้วก็ต่อไปนะคะ เราก็มาลงเซรั่มเสาวรสนะคะ เซรั่มเสาวรสตัวนี้จะช่วยหน้าฉ่ำวาว ผิวขาวกระจ่างใสขึ้น จะช่วยลดรอยพวกฝ้ากระได้อย่างดีมากเลยนะคะ ทาเป็นประจำทุกวันนะคะ จะเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนมาก อันนี้นะคะเราก็จะนวดนะคะ นวดเซรั่มลงไปให้แห้งซึมเข้าสู่ผิวไปเลยนะคะ แล้วก็จะมาลงต่อด้วยครีมผักนะคะ ครีมผักตัวนี้นะคะ จะช่วยให้ผิวหน้านุ่มชุ่มชื้นนะคะ จะผิวมีอ่าผิวอิ่มน้ำนะคะ ช่วยเรื่องอ่าผิวหยาบกร้านได้อย่างดีมากเลยนะคะ ทาครีมผักเป็นประจำก่อนนอนนะคะ ตื่นเช้ามารู้สึกได้เลยนะคะ ว่าผิวเราอะได้รับการบำรุงอย่างเต็มที่นะคะ นี่เลยทาทั่วใบหน้าเนาะ อันนี้ใช้ไปได้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ที่เรามารีวิวนี้นะคะ นี่เลยผิวหน้าก็จะเปลี่ยนแปลงดูจากรอยฝ้านะคะ ก็จะจางลงนะคะ แล้วก็ผิวหน้าก็จะเปล่งปลั่งนะคะ มีน้ำมีนวลนะคะ นี่เลย ฝ้าจางลงมากนะคะ ดูได้เลยนี่คือความเปลี่ยนแปลงนะคะ